รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับรายการระเบียงใต้ค่ะวันนี้พาทุกคนมาแลงนะคะถึงกิจกรรมและก็บรรยากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะและจะแลงว่านโยบายการขับเคลื่อนของรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐสิ่งสำคัญนั่นก็คือเพื่อการพัฒนาชุมชนพัฒนาพื้นที่และพัฒนาศักยภาพของคนในพื้นที่นั่นเองค่ะวันนี้พาทุกคนมาแลงที่จังหวัดนราธิวาสเรามาแลว่านโยบายการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐกับชุมชนสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนและสร้างรายได้กับชุมชนและตอนนี้เรานั่งอยู่กับอาจารย์ที่มาดูแลงานวิจัยสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนั่นเองตอนนี้เรานั่งอยู่กับอาจารย์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่เป็นอาจารย์นะคะจะมาแลงกับเราค่ะอาจารย์แหละค่ะในส่วนของการพัฒนางานวิจัยก่อนเราแลงเรื่องของงานวิจัยก่อนว่าสิ่งที่เราจะวิจัยหรือว่างานวิจัยแต่แต่ละสิ่งแต่ละครั้งที่เราจะลงมาทำมันต้องเกิดขึ้นจากอะไรเป็นหลักก่อนคะ
ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของความต้องการของประชาชนเป็นหลักค่ะ งานวิจัยซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราเป็นนักวิจัยแบบเดิมๆนะคะก็คือทำงานอยู่ในฝ่ายวิชาการนะคะพูดง่ายๆคืออ่ะถ้าเกิดเป็นแนววิทยาศาสตร์เราก็อยู่ห้องแลบแต่ถามว่าผลงานวิจัยที่ออกมานั้น ที่ผ่านมานะคะก็คือไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนนะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าเราต้องปรับตัวเราต้องประยุกต์เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐนะคะก็คือยุทธศาสตร์ชาตินะคะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะคะการที่จะให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเนี่ยเราจะทำภายไหนเราก็ต้องพิจารณาว่า ชุมชนนะคะโดยโดยส่วนใหญ่แล้วมากกว่าร้อยละห้าสิบเนี่ยชุมชนของประเทศไทยก็จะเป็นภาคเกษตรกรรมเอ๊ะแล้วทำไมภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยเรายังเดินไม่ไปถึงไหนเลยถ้าเทียบกับต่างประเทศนะคะถ้านักวิชาการในฐานะที่เราร่ำเรียนมานะคะเอาความรู้มาใช้และเกิดประโยชน์ให้กับชุมชนสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนะคะการวิจัยในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งถ้าถามว่าเป็น participatory ถามว่ามันมีมีมีมานานหรือยัง
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใช้อย่างจริงจังนะคะ participatory หมายถึงว่าการวิจัยแบบมีส่วนร่วม
ค่ะ
ส่วนร่วมในที่นี้คือประชาชนหรือว่าคนในพื้นที่นะคะเกษตรกรเป็นผู้ที่เหมือนกับมีความ active เป็นศูนย์กลาง center นะคะเราเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงนะคะคอยดูแลเขาคอยให้คำแนะนำและปรึกษาให้เขาได้ทดลองทำให้เขาได้เจอปัญหานะคะและให้เขาเกิดความต้องการที่อยากจะพัฒนาอาชีพจริงๆซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เห็นผลิตภัณฑ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นตะกร้าจักสานของพื้นที่และก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ไหมตรงนี้แล้งกันก่อนว่าความเข้มแข็งของชุมชนตรงนี้ที่ถุงเกรง
ค่ะ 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 ค่ะ
เหตุผลที่เราเอาผลิตภัณฑ์นี้มาต่อยอดเพราะอะไรหรือว่าเกิดจากปัญหาอะไรที่เราได้ทำงานวิจัยนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็คือในเรื่องของ ทุนชุมชนนะคะในการที่ ในในส่วนของทางวิทยาลัยชุมชนเนี่ยสิ่งที่ตระหนักนะคะตามนโยบายเนาะตามนโยบายของผู้บริหารเออคือเราต้องเข้ามาแลแล้วก็พิจารณาว่า ในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนเนี่ยเขามีทุนอะไรโยนะคะเขาสามารถต่อยอดจากทุนตรงนั้นน่ะได้ได้ไหมและที่สำคัญคือชาวบ้านมีความพร้อมมีความสามัคคีนะคะมีความคิดที่อยากจะทำซึ่งจุดนี้เป็นจุดแข็งของชุมชนบ้านทุ่งเกร็งนะคะอายุไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าลุงลุงป้าป้าอยากจะทำนะคะก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นข้อที่ดีมากเลยเรา ลุงลุงป้าป้าเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นฐานให้ต่อไปข้างหน้านะคะ เยาวชนนะคะหรือว่าคนที่เขาทำงานอาจจะออกนอกพื้นที่แล้วกลับมาด้วยวิกฤตสถานการณ์อะไรต่างๆเขาก็สามารถจะมาช่วย จะมาอยู่ในชุมชนได้มีรายได้ที่มั่นคงซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะต่อชุมชนค่ะ
ค่ะ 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 ระยะเวลาในการต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้และก็ขายในตลาดโดยปกติทั้งออนไลน์ด้วยแล้วก็ตลาดปกติด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
จนได้รับความนิยมเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ค่ะ ตั้งแต่เทเริ่มต้นเลยก็ประมาณสองปีนะคะก็เริ่มจาก
อืมค่ะ
ที่ชาวบ้านจักสานไม้ไผ่จาก
ค่ะ
ชาวบ้านจักสานไม้ไม้กวาดนะคะ ซึ่ง อพอเราเห็นแล้วว่าในชุมชนเนี่ยมีมีต้นไผ่นะคะมีมีพันธุ์กิมซุงมีไผ่ตรงมีไผ่ป้าซึ่งมีความหลากหลายในในพันธุ์ตรงนั้นนะคะก็มามานั่งคุยกันนะคะก็ตาม
อืม ค่ะ ค่ะ
step ก็คือ focus group เนาะมานั่งคุยกันแล้วชาวบ้านก็มีไอเดียอยากจะถามว่าอยากจะต่อยอดอยากจะมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะก็เลยตรงนี้ก็เลยพิจารณาว่าไผ่ที่มีอยู่แล้วนึ่งก็คือเป็นเป็นพืชที่ชาวบ้านคุ้นเคยการดูแลก็ง่ายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องคิดต่อไปว่าถ้าเราพัฒนาให้ชาวบ้านแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความต้องการของตลาดแล้วชาวบ้านสามารถปลูกดูแลต่อยอดให้มันมีวัตถุดิบที่สามารถที่จะป้อนสู่ตลาดได้หรือไม่นะคะซึ่งก็ตกลงว่าเออ
ค่ะ
เราก็เลยคิดในเรื่องของการทำไผ่แต่ถามว่าไผ่ปกติจากสารเนี่ยก็จะได้แต่ละใบสงสารนะคะก็คือ
ค่ะ
สิ่งที่ก็ให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆก็คือต้องนำงานวิจัยผลการวิจัยไปไปใช้ใช่ไหมคะก็เลยเป็นเทมาว่าเราต้องการรู้ว่าในน้ำไผ่ในเหมือเจาะน้ำไผ่นะคะแรกๆก็ในช่วงวิกฤตโควิดก็เลยเอาน้ำไผ่เนี่ยมาทำเจลล้างมือนะคะเราคิดว่าเออใช้แทนน้ำมันก็คงจะดีเออหลังจากนั้นก็คือเอ๊ะมันพอใช้แล้วมันลื่นมือนะคะซึ่งตรงนี้ก็
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเราต้องเอาไปวิจัยแล้วล่ะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะเพราะว่าจะบอกกับชุมชนเยอะเสมอว่าถ้าเราบอกว่า ใช่เราดีแต่เราไม่รู้ว่ามันมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง ผู้บริโภคนะคะหรือว่าคนทั่วไปเขาก็ไม่กล้าเราก็การันตีไม่ได้เลยใช่ไหมคะตามหลักการตลาดเนาะก็เลยทำวิจัยขึ้นมาแล้วก็ได้โรผลวิจัยก็คือเป็นเป็นมาตรฐานนะคะคือส่งแลบก็คือมี
ค่ะ
พอได้ไปผลวิจัยแล้วก็จะโรในเรื่องของหนึ่ง สารต้านออกซิเดชันหรือว่าอะฟินอลิกนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สิ่งที่ยากโรอีกนอกเหนือจากคุณแล้วก็คุณประโยชน์แล้วมันจะมีโทษอะไรมั่งคือเราต้องวิเคราะห์นำผลนี้ไปวิเคราะห์ทั้งสองด้านนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วก็จุลชีวะจุลจุลชีวะที่เทเทมีอยู่ในน้ำไผ่มีอะไรบ้างนะคะตลอดจนสารโลหะหนักซึ่งตรงนี้มันแฝงว่าถ้าเราได้ผลมาแล้วเราได้ผลมาแล้วคือหนึ่ง สารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีวิตามิน บี บี รวมนะแล้วก็ ในเรื่องของจุลชีวะ
ค่ะ
พวกอะไรนะคะพวก อีโคไลอะไรเงี้ย ก็มันก็ มีมีช่วงที่ว่าเป็นของสดอะค่ะก็มีน้อยนะคะแสดงว่าพื้นดินของเขาไม่ได้ปนเปื้อนอะไรมากแต่พอไปทำพาสเจอไรส์แล้วก็จะไม่จะไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของโลหะหนักนะคะซึ่งนี่ที่เราจะได้สร้างความตระหนักให้กับชาวบ้านด้วยพอผลออกมา สารโลหะหนักในดินซึ่งมันสามารถที่จะดูดซึมนะคะลำไผ่เนี่ยอาจจะสามารถที่จะดูดซึมน้ำได้แต่ของที่นี่คือจะแสดงให้เห็นว่าจากที่ชาวบ้านว่าชาวบ้านปลูกพืชแบบอินทรีย์มันก็จริงก็คือแสดงออกมาก็คือไม่มีสารก็คือไม่มีสารที่เป็นโลหะหนักที่มันก็ให้เกิดโทษแก่ร่างกายก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ซึ่งจุดนี้ค่ะที่นำมาใช้ประโยชน์ถึงสามารถที่จะให้ชาวบ้านมาส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะการันตีได้เลยว่าปลอดภัยอะค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางชุมชนนะคะเพราะว่าการที่ว่าเราเอาผลวิจัยในทางวิชาการพูดง่ายๆคือเอานักวิชาการที่เป็นนักทฤษฎีกับนักปฏิบัติที่เป็นชุมชนชาวบ้านเนี่ยมาผนวกรวมกันสิ่งนี้อะค่ะคือสิ่งสำคัญเลยที่เราสามารถที่จะพัฒนานะคะเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะคุณผู้ชมอาจจะมองว่าการพัฒนางานวิจัยหรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ใส่ดึงต้องเอางานวิจัยมาเทียบเคียงใส่ดึงต้องเอานักวิจัยลงพื้นที่มาดูแลหนึ่งส่วนอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์แรกบอกว่าถ้าว่ามีงานวิจัยเทียบเคียงเคียงคู่กับผลิตภัณฑ์ที่เกิดในชุมชนหนึ่งก็คือสามารถการันตีหรือว่าบอกถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ว่าปลอดภัยใช้ได้หรือว่ามีคุณสมบัติพันผือมังนอกเหนือจากนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้จากงานวิจัยมันง่ายที่สุดนั่นก็คือสามารถสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นค่ะในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการและเป็นบุคคลบุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ลงชุมชนมาดูแลชุมชนพันนี้แล้วก็ได้รับการตอบรับความรู้สึกของเราในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการเรามีความรู้สึกรู้สึกพันผือมังค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า คุ้มค่าที่ได้ลงทำนะคะเพราะว่าถ้าถามว่าจังหวัดนราธิวาสบางคนว่ากลัวกลัวเหตุการณ์นะคะจริงๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนทุ่งเกร็งหรือชุมชนอื่นนะคะที่ จะมีชุมชนพุทธหรือว่ามุสลิมลงไปลงไปทุกคนก็คือมีความน่ารักนะคะมีมิตรไมตรีที่ดีแล้วก็สำคัญก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ มีการว่า มีอะไรคือมันเหมือนครอบครัวมันเหมือนครอบครัวนะคะเพราะว่าเราได้หลบมาเราได้ใช้ความรู้ที่มีมาเนี่ยมาให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเนี่ยมันมีความรู้สึกตื้นตันนะคะแล้วก็อยากจะช่วยนะคะอยากจะนำความรู้เนี่ยไปช่วยเหลือทุกชุมชนที่เขาต้องการนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แหลกค่ะมานั่งแลกกับเราเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะคะมาแลกค่ะว่าในช่วงแกมาฝากวันนี้มีอะไรมาฝากกันมั่งถ้าสนใจแล้วไปแลกกันเลยค่ะ ช่วง
แก็บมาฝาก
ต้นลิปีในถุงพลาสติกและคะน้าในลังโฟมค่ะเป็นผลผลิตในสวนผักของชาวชุมชนทรายทองเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนั่นเองค่ะที่ใช้เวลาว่างหลังจากทำงานประจำก็มาร่วมกลุ่มกันค่ะใช้พื้นที่กลางของชุมชนปลูกผักสวนครัวในภาชนะที่เหลือใช้ยังทางกะเพรากระเจี๊ยบผักบุ้งและก็ลิปีรวมไปถึงผักคะน้าด้วยค่ะ นายวิชาญจันเอิบประธานศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงชุมชนทรายทองบอกว่าก่อนหน้านี้ทางชุมชนค่ะก็ได้ปลูกผักในแปลงเพียงอย่างเดียวแต่เนื่องจากว่าพื้นที่น้อยเพราะเป็นชุมชนเมืองก็เลยปลูกได้ไม่มากทางสำนักงานเกษตรอำเภอสุไหงโกลกค่ะก็ได้เข้ามาแนะนำให้นำภาชนะเหลือใช้มาปลูกผักซึ่งนอกจากว่าจะประหยัดพื้นที่สวยงามและเพิ่มมูลค่าแล้วก็ยังช่วยกันลดขยะดูแลสิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ
ทางเกษตรเขาแนะนำว่าเอาภาชนะที่ว่าเหลือใช้แล้วมาให้เป็นประโยชน์เราอย่าทิ้งด้วยเปล่าประโยชน์ของที่ว่าใช้ได้ก็พยายามมาใช้ทุกอย่าง พอดีลุงทำงานตลาดก็พยายามเก็บมาไง เก็บมาวันละ สี่ลูกสี่ห้าใบวันหนึ่งอ่ะ ก็พยายามเก็บมาเก็บมาก็แบ่งชาวบ้านมาแบ่งชาวบ้านกัน ทำ มันก็เราอย่าไปทิ้งถ้าเราไปทิ้งมันก็ มันโฟมนี่ไม่ไม่ได้นั้นเลยไม่ได้นั้น ไม่ย่อยสลายเลยครับถ้าเรามาใช้ประโยชน์เสร็จ ก็มันมันมีประโยชน์นะ ครับ
ทางด้านเกษตรอำเภอสุไหงโกลกบอกว่าสำนักงานเกษตรเข้ามาแนะนำวิธีการปลูกผักในภาชนะที่เหลือใช้ไม่ว่าจะเป็นปลูกในถุงหล่อยางหรือว่าโฟมเพื่อลดขยะประหยัดพื้นที่และก็ยังสอนทำการทำปุ๋ยหมักใช้เองด้วยค่ะซึ่งก็สามารถลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้ตอนนี้ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะคะก็กลายเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรของชาวเทศบาลเมืองสุไหงโกลกไปแล้วค่ะ
ก็มา คิดกันว่า วัสดุ ในพื้นที่มีอยู่หลายหลายอย่างเนาะ ก็ เหมือนโดยเฉพาะง่ายๆก็คือหญ้าที่เราถากตรงนี้เนาะเราไปทิ้งใส่รถเทศบาลไปทิ้งตอนนี้เราก็มาแปลงเป็นทำปุ๋ยหมักนะ กลับมาใช้ให้กับผักแล้วก็มีพวกแกลบพวกขุยมะพร้าวพวกมะพร้าวสับอะไรที่มีบางครั้งในตลาดที่เขาทิ้งเป็นขยะบ้างหรือว่าในชุมชนเราก็เอามาทำเป็น ดินผสม เพื่อใช้ กับผักที่คือมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นปลูกผักภาชนะได้บ้างคือช่วยลดได้เยอะบางบางคนคือเข้าใจว่าทำการเกษตรต้องมีที่เยอะต้องมีแปลงอย่างน้อยกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรสามเมตรแต่ของเรามีที่นิดเดียวภาชนะเล็กๆเราก็ใช้ได้ละข้างบ้านคืออย่างน้อยตอนนี้นะคือผมได้เคยคุยกับทางสาธารณสุขก็คือโดยเฉพาะล้อยาง ที่ร้านยางหรือชาวบ้านทิ้งไว้ตอนนี้เยอะแยะมากเลยมันจะขังมีน้ำขังอยู่ พอน้ำขังยุงจะไปวางไข่แล้วก็เป็นการแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตอนนี้เรากลายไปเอาล้อยางมาวางข้างล่างถ้าดูจากขั้นตอนนะ เราก็วางนี้เราใส่พวกวัสดุปลูกไป ให้เต็มล้อยางก่อนขั้นแรกนะขั้นที่สองเราก็เอาภาชนะที่เป็นล้อยางที่เขา เขาปลิ้นออกมาเนาะแล้วก็วางข้างบนใส่ดินปลูกก็สามารถอยู่ได้แล้วก็ลดเรื่องขยะทิ้งล้อยางบางคนไปเผาเป็นมลภาวะแต่เราเปลี่ยนตรงนี้นะ
นางสาวนิภาพรกวยสกุลนักพัฒนาชุมชนชำนาญการก็ได้บอกว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ชาวชุมชนทรายทองค่ะให้ความสำคัญในการใช้พื้นที่เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน
ค่ะภูมิใจมากที่ชาวบ้านให้ความสำคัญที่จะ ดูแลพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของชุมชนนะคะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
การปลูกผักในภาชนะเหลือใช้ถือว่าเป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะที่ทำให้ทุกคนหรือว่าคนในเมืองเองสามารถปลูกผักไว้กินได้ที่เหลือก็สามารถขายได้ซึ่งนอกจากว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันลดขยะรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ช่วง
แก็บมาฝาก
ด้วยว่าวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับเป็นสถาบันอุดมศึกษานะครับนะภารกิจหนึ่งที่เราต้องทำและคาดไม่ได้ก็คือการวิจัยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วการวิจัยที่ผ่านมานั้นพอวิจัยเสร็จแล้วก็ขึ้นหิ้งวิจัยเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้ในห้องเพื่อไปโชว์แค่นั้นเองแต่ไม่ได้นำงานวิจัยนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับท้องถิ่นกับชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะผอ.ยุทธนาพรหมณีนะท่านเป็นผอ.ท่านบอกว่าต่อไปนี้การทำวิจัยนะครับน่าจะเอางานวิจัยชิ้นนี้แหละ ไปส่งผลไปทำเป็นพือก็ได้ให้ชุมชนได้ได้เกิดประโยชน์จากงานวิจัยเพราะถ้าถ้าเราทำแบบนี้มันจะจะกลายเป็นนวัตกรรมไอที่วิจัยขึ้นหิ้งเนี่ยมันเป็นแค่เอกสารแต่พอวิจัยเสร็จแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชุมชนนั่นคือเป็นนวัตกรรมซึ่งนโยบายเรานี่แม้กระทั่งรัฐบาลเองท่านก็ ทางรัฐบาลเขาก็มีนโยบายว่า ประเทศไทยในยุคนี้มันต้องมีนวัตกรรมเราต้องการเอางานชิ้นนี้แหละมาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนการที่ว่าเราทำงานให้กับชุมชนนะนะว่าทำงานให้ชุมชนการที่เราเข้าไปชุมชนครั้งแรก รู้สึกว่าชุมชนเขาเขาเขามีไฟอยากจะทำแต่เขาขาดองค์ความรู้ เขาขาดอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับพอเราเข้าไปเสริมก็ตรงนี้ มันกลายเป็นว่า พอเราไปเสริมปั๊บทุกจุดทุกทางแล้วชุมชนยอมรับแล้วก็เห็นผล เขาเรียกว่านะแรงบันดาลใจ มันจุดประกายเกิดขึ้นในชุมชนทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่ว่า จะส่งเสริมชุมชนต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าชาวบ้านตรงเกลงในเวลาไปไหน ไม่ว่าจะเป็นลุงซ้ายไม่ว่าจะเป็นปาทิพย์หรือว่าเป็นสมาชิกเขาก็ต้องนึกถึงวชเขาก็ต้องพูดถึงวิทยาลัยชุมชนวิทยาลัยชุมชนมาให้นั่นมาให้นี่มาทำแบบนี้มาส่งเสริมแบบนี้ซึ่งเรามันก็เป็นภารกิจอยู่แล้วพอเราบอกว่าเอาเนี่ยจากงานวิจัยของชุมชนเพราะนั้นความภาคภูมิใจของเรามันก็มีความสัมพันธ์กับชุมชนก็เกิดแต่ทั้งนี้ถ้ามาระดับนโยบายเขาก็ได้เห็นเขาก็เพื่อความพึงพอใจใช่ไหมเพราะว่าเราสามารถมาสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในชุมชน
ก็ต้องต้องขอขอบคุณทาง อาจารย์และก็บุคลากรของ วิทยาลัยชุมชนเป็นอย่างมากเนาะที่ว่าได้มาช่วย ส่งเสริมให้ความรู้ กับชาวบ้านบ้านทองแกล่งนะ อย่างมาก คือก่อนที่จะมานั้นนะทางวิทยาลัยมาประชุม ร่วมกับชาวบ้าน ว่าเราต้องการ อะไรมั่ง นะก็เพราะว่าได้ความต้องการว่าเราจะต่อยอดเรื่อง ให้ กระทาง วิทยาลัยชุมชนก็ได้ไป เชิญ วิทยากร เราบอกว่าเราต้องการเรื่องจัดสารเขาก็ไปเชิญ วิทยากรเรื่องการจัดสานไม้ไผ่มาให้ เพราะว่าที่ทำพวกสมุนไพรเรื่องเจลล้างมือเรื่องอะไรก็ เขาก็ได้ไปเชิญวิทยาลัยไปเชิญทางวิทยาลัยก็ได้ไปเชิญ วิทยากรมา กระทางวิทยาลัยก็ ยังอนุเคราะห์มาเราว่าเออไม้ไผ่ในเหมือนเรามาเจาะไม้ไผ่เป็นแล้วจะทำปันไหนที่เอาไม้ไผ่เนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้ กับชุมชน เพราะว่าถ้าเราขายน้ำไผ่อย่างเดียวนี่นะ ที่อย่างดีก็ ลิตรนึงก็ สิบยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะก็ทางอาจารย์ว่า มาว่า พูดกับลุงพูดกับสมาชิกว่าเรา ทางอาจารย์ว่าจะหาวิธีการว่าจะมา เพิ่มผลิตภัณฑ์ มูลค่าผลิตภัณฑ์ ก็แกก็ไปเชิญวิทยากรมาเล่ามาสอนเรื่องการทำเจลล้างมือเรื่องการทำสบู่เหลวเรื่องการ ทำโลชั่นนะ ก็ จน พัฒนาขึ้นมา ล่าสุดนี่ก็ เนี่ยเรามาทำเป็นยังออยยังอะไรขึ้นมาเรียบร้อยก็สามารถที่แต่ก่อนเราไม่สามารถที่จะไป โฆษณาขายเขาได้เพราะเราไม่มีอย แต่ทางวิทยาลัยชุมชน ได้มาส่งเสริม ร่วมกับอปต จนว่าตอนนี้ก็ หาวิธีการก็ตอนนี้ก็ยังออยยัง อะไรต่างๆแล้วก็ เราสามารถที่จะขายทางออนไลน์เราไป ขายทำสิ่งอื่นได้
กลับมาแลงในช่วงที่สองกันแล้วค่ะว่าในส่วนของการพัฒนางานวิจัยจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนมันแลงกับชุมชนว่าความรู้สึกของคนในชุมชนเองและก็เป็นสมาชิกกลุ่มของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไผ่เนี่ยมีความรู้สึกบันผือตอนนี้เรานั่งอยู่กับป้าทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะป้าทิพย์ค่ะในฐานะที่เราเป็นคนทุ่งเกรงบอกสรรพคุณก่อนว่าทุ่งเกรงมีอะไรดีบ้างสั้นๆ
จ้ะ เมื่อก่อนยังไม่มีใครรู้จักทุ่งเกรงเนาะ แต่ตอนนี้ที่ไหนที่ไหนเขาก็รู้จักทุ่งเกรงค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรคะเขารู้จักเพราะว่า
เพราะผลิตภัณฑ์ของเรา
โอ้ผลิตภัณฑ์ของเราณปัจจุบันถ้าจะขายได้แล้วก็รู้จักว่าเป็นทุ่งเกรงคือผลิตภัณฑ์อะไรคะ
พวกน้ำไผ่ค่ะ
อ่าน้ำไผ่
น้ำไผ่เราเอามาต่อยอดเป็น ตอนนี้เราต่อยอดเป็นโลชั่น
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นโลชั่น
โลชั่นน้ำไผ่จ้ะ โลชั่นน้ำไผ่
อ่าโลชั่นน้ำไผ่แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ครีมอาบน้ำน้ำไผ่
ค่ะ
จ้ะ
อืมทีนี้กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่างแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมเราก็ยังมี
จ้ะ
จนมาถึงวันนี้ความรู้สึกก่อนที่หน่วยงานภาครัฐเขามาให้ความรู้เราต่อยอดผลิตภัณฑ์สร้างช่องทางทางการตลาดแล้วก็มีรายได้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ
อืม
แล้ววชชเข้ามาเนี่ยป้าดีใจมากเลยเราไม่ต้องเดินไปติดต่อเขาแต่เขาเข้ามาหาเราเองอะค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าเราก็พึงพอใจที่เขาเอางานวิจัยมาจนให้เกิดผลิตภัณฑ์
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นคิดว่างานวิจัยสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นไหมคะก่อนหน้าที่ยังงานวิจัยยังไม่มา
สำคัญมากเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นก็เฉยๆเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้มองไปไกลว่าอุ้ยของเราต้องไปไกลทั่วประเทศทั่วบางทีอาจจะไปต่างประเทศ
อือฮึ ค่ะ อาค่ะ
อะไรแบบนั้นแต่เราแค่ว่าใช้ในในหมู่บ้านเราเพราะป้าตั้งใจว่า
ค่ะ
จะทำสมุนไพรที่ใช้ในหมู่บ้านเราใช้กับตัวเราตอนแรกก็คิดจะใช้กับตัวเองเนาะ
ค่ะค่ะ
เออแค่นั้นเองแต่แต่พอวิจัยออกมาก็เออเราเห็นว่าไปกว้างออกกว้างออกก็ดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะแล้ว อืม คิดว่างานวิจัยสำคัญยังไงกับผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้าง
สำคัญสำคัญค่ะเขาได้การันตีว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะโอเคจริงๆค่ะ
ค่ะช่องทางการตลาดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำวิจัยมาเนาะตอนแรกป้าก็ยังไม่กล้ายืนยันแต่ตอนนี้กล้าแล้วค่ะ
ค่ะจากที่เราเป็นคนในชุมชนทุ่งเกรงเดิมทีเราก็มีความรู้สึกผูกพันอยู่กับการจักสานต่างๆอย่างที่เราเห็นจนณปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างช่องทางทางการตลาดณตอนนี้คนในกลุ่มของเราเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์เราไปขายเพิ่มเติมต่อยอดจากเราไหมคะ
เอาไปค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าสู่กันฟังยังไงบ้างเอ่ย
ก็ขายดีค่ะเราจะเห็นว่าของเราขายดีหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงไหมคือเราจะสังเกตจากคนที่เขาซื้อไปใช้แล้วเขากลับมาซื้อใหม่ค่ะ
อืมชื่อวิสาหกิจชุมชนที่เราชอบแล้วก็ตั้งไว้มีชื่อว่า
วิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งแกลงค่ะ
ค่ะและตอนนี้รอใช่ไหมคะรอการรับรอง
ค่ะรอ จ้ะ
อ่าแต่ว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยรับรองเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการแนบงานวิจัยไปด้วยว่าคุณภาพกับการใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพดีแน่นอนคุณภาพดีแน่นอนอ่าทีนี้ความรู้ที่อยากได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
ก็ต่อยอดพวกนี้ค่ะเราจะทำเรามีอีกหลายตัวที่ต่อยอดที่ป้าป้าดูดูมาในเน็ตในอะไรพวกนี้เนาะก็มีทำแชมพูก็ได้เซรั่มก็ได้น้ำยาล้างจานอะไรอีกได้อีกเลยเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเหตุผลที่อยากแบบว่าไปเปิดตัวตามงานสินค้าต่างๆเพราะอะไรเอ่ย
เพราะยังไม่มีของใครมีของเราก่อน
อ๋อนี่เราการันตีได้เลย
จ้ะ จ้ะ เพราะเราการันตีได้เพราะว่าป้าไปที่ไหนที่ไหนมีแต่คนถามป้าว่าเออเขาทำยังไงมายังไงน้ำไผ่นี่เป็นมายังไงเอายังไงอะไรอย่างนี้ป้าก็จะอธิบายเขาได้
ค่ะ สมมุติว่าคุณผู้ชมชมอยู่สนใจ อยากจะซื้อสินค้าไปลองใช้ ซื้อได้ยังไงช่องทางไหนบ้างคะ
เอาตอนนี้ป้าเปิดเพจเป็นเพจ ผลิตภัณฑ์ชุมชนคนทุ่งแกงอยู่ค่ะ
อ่าทางแฟนเพจนี้เลยเฟซบุ๊ก
จ้ะจ้ะจ้ะเฟซบุ๊กนี่
นี้เลยผลิตภัณฑ์
ชุมชนคนทุ่งแกงค่ะ
ชุมชนคนทุ่งเกรงอ่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปก็จะเจอเลย
จ้ะ จ้ะ
ป้าทิพย์ให้เบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดหกหกห้าเก้าห้าสองเจ็ดสองค่ะ
ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาดูงานล่ะคะมาได้ยังไงมาที่ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
เข้ามาที่บ้านทุ่งแกงได้เลยค่ะหมู่ที่สี่ตำบลตะหยงลิมออำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะหรือจะโทรศัพท์มาก่อนได้ที่เบอร์ของป้าทิพย์ใช่ไหมคะอ่าติดต่อกันมาได้ค่ะมาเรียนรู้จากการต่อยอดของชุมชนด้วยการทำงานควบคู่โดยเฉพาะงานวิจัยของหน่วยงานภาครัฐอย่างวชช.นราธิวาสวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะป้าทิพย์มาหนังแรงกับเราค่ะบรรยากาศของการพูดคุยระหว่างการแรงของเรานะคะการพัฒนาศักยภาพของชุมชนสำคัญที่สุดไม่เพียงแค่ว่าชุมชนอย่างเดียวแต่หน่วยงานภาครัฐหรือว่านโยบายต่างๆเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่ต่อยอดสร้างรายได้แล้วก็สร้างให้ชุมชนมีความสุขนั่นเองค่ะพ้นนานะคะเราจะพาทุกคนไปนั่งแล้งหรือว่าไปดูกิจกรรมบรรยากาศของชุมชนเรื่องอะไรติดตามได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้วันนี้บีและทีมงานรวมไปถึงป้าทิพย์ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ
จ้ะ